โอโอเอยโอพระรามแพ้รักบอกพระรักสยบ กรุงรงกา เฮ้ย
ร้านแล้วเหรอ
ผิดไปแล้วนอใจ โห พุดก็คือทุกคนเมื่อกี้คือได้ยินเสียงที่ผมร้องเพลงหมดนะ
เชิญไหม
แป๊บนึงมันเชิญไงอะแป๊บนึงนะครับ
นี่ กำลังทำฮะ
ต้องปิดก่อนเนี่ย
นี่ไงเราส่งคำขอไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมเชิญพี่เองไม่อยู่เฉยๆเลย
ทำไม แบบอะไรเหงาๆตลอด มันอยู่ทะเลไง ทุกคนครับทำไมผมต้องมาอยู่อะไรเหงาๆในห้อง คนเดียว
ทำไมพี่เขาไม่เข้าสักทีอ่ะ
เลือก เดี๋ยวเลือกเลือกฟิลเตอร์กัน
เอ้าทำไมของผมค้างไปเลยอ่ะ
ปิดหน้าจอเปล่า
แป๊บนึงเดี๋ยวเชิญไปใหม่ นี่มันคือว่ากำลังรออยู่อ่ะ ทุกคนครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เชิญไปแล้วว่าขึ้นมาไม่ขึ้นเหรอ แป๊บนึงทุกคนเหมือนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับ
อุ้ยสองหมื่นกว่าเลยเหรอ
ไม่เห็นมาเลย
มีมาแล้ว แต่คือใจของฉัน มา
ผมกำลังรอใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้วฟิลเตอร์ผมค้างมาแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้โหฟิลเตอร์อะไรวะอ่ะใส่บ้าง
วันนี้ topic ของเรา เอ็ม วี เพลงเศษผม
เศษผ้า เอ็มพี
มาอีกแล้ว
เอ็ม พี เศษใจ
ฟิลเตอร์คุณวอมาอีกแล้วฮะ อ่าวันนี้ถามดีกว่าหลังจากได้เห็น เอ็ม วี ครั้งแรก เป็นยังไงบ้างวอสำหรับวอ
ไม่ผมเห็นผมเห็นก่อนพวกคุณ
<laughs> ทำไม
ก็พี่อันส่งให้ผมดูก่อน
อ้าวเหรออ๋อ
ทุกคน
ยังไงยังไงไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังดิเพื่อนๆเขาอยากรู้แบบหลังจากที่ได้เห็น เอ็ม วี แล้ว
ก็รู้สึกว่าเอ่อ ตากุ้งยิงผมชัดมากครับ วันถ่ายผมเป็นกุ้งยิงนะ
ทุกคนก่อน ก่อนถ่าย เอ็มวี
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเอาวอก่อนวอก่อน
อ่า
ยังไงยังไงเล่าเร็วบรรยากาศวันนั้น
ผมเป็นกุ้งยิงอ่ะแล้ว
บรรยากาศวันนั้นในกองถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไง
คือบรรยากาศเหรอ
ก่อนก่อนที่เราจะแบบไปวันถ่ายมันมีอะไรอุบิเหตุเกิดขึ้น
โอ้เกือบไม่รอดอ่ะผมทุกคนผมเป็นภูมิแพ้อะแล้วแล้วตามันแบบบวมแบบ
ยังไง
ก็เลยถ่ายรูปให้พี่อั๋นดูอะแล้วตอนตอนแรกแบบจะไม่ได้ถ่ายแล้วอะ แบบอาการแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เกือบเกือบมียกกองแล้วเนาะ
เออแล้วพอตื่นเช้ามาก็แบบโอเคขึ้นแล้ว แต่ว่าตามันยังแบบบวมอยู่ข้างนึงอ่ะทุกคนถ้าเกิดสังเกตเห็นว่า ตาข้างหนึ่งอะผมจะแบบปิดไปครึ่งนึงเลยอะ
อืม
เออ
เป็นไงแล้วแบบอย่างวันนี้ที่ออกมาแล้วแบบติดเทรนอันดับหกของโลกด้วยนะ เอ็ม วี เพลงเสร็จผมอ่ะ
อืมโหสุดยอด เกินต้านจริงๆ
เกินตามอ่ะถามยินบ้างดีกว่า วันนั้นกองถ่ายเป็นไงบ้างสนุกไหม เอ็ม วี
ก็หนุกดีนะผมรู้สึกว่ามันถ่ายง่ายกว่าซีรีส์อ่ะ อาจจะ
ก็คือว่าไม่อยากเล่นซีรีส์แล้ว
ไม่มีใครมาแทนได้หรอก
เออ
ไม่ก็อาจจะด้วยความแบบว่ามันไม่ได้ยากเท่าเท่าซีรีส์นะเพราะว่าผมไม่ได้มีซีนขนาดนั้น เฮ้ย Another Boy นี่มัน
อืม
เยอะแยะว่ะบอกว่ารอฟังเพลงพวกผมนะครับเพลงเศษตัง
เพลงเสร็จอะ เพลง Another Boy พี เจ เพลงเสร็จตังนะฮะ
อะไรรู้ได้ไงว่าว่าใครมา
มันมันจะมีคอมเมนต์อยู่พี่วอ
เหมือนก็เศษหน้าให้แบบ
เอ้ยพร้อมโดนต่อยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพร้อมแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมโหดกับน้องอะอย่าแกล้งน้องสิ อ่ะ
เจ
สำหรับยีนตอนนี้คือ เอ็ม วี เพลงเสร็จผมขึ้นเทรนอันดับหกของโลกเป็นไงบ้างความรู้สึกคือแบบซีรีส์เราไปอันดับหนึ่งของโลกแล้วตอนนี้ เอ็ม วี ก็ยังอันดับหกของโลกอีกอะเป็นไงบ้าง
นี่มันก็จะเป็นการอวยอวยกันเกินไปแล้วก็ดีใจครับดีใจที่มันมัน มันเกิดขึ้นอีกแล้วทำให้เรารู้สึกว่า บ้านของพวกเรามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนชาว Enoflove ทั้งหลายขอบคุณที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือผมพูดซึ้งเนี่ยแต่ว่าไอ้พร้อมยุ่งอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งพี่เหนือสิ เออแล้วอีกหนึ่งข่าวดีที่แบบเราก็เพิ่งรู้เลยวันนี้หลังจากที่ยอดฟอลของทั้งสองคนแบบครบห้าแสนแถมยังมีแบบ ชาวแฟนอินเตอร์เนี่ยเขาซื้อดาวให้ด้วย ที่แบบฉลองครบห้าแสนเป็นไงบ้างความรู้สึกที่แบบมีดาว YinWar เป็นของแบบตัวเอง
พวกเขาบอกเอ้าอ๋อนี่พี่ถามผมเหรอ
ถามใช่ถามถามถามยินก่อน
ทุกคน ผมมีดาวเป็นของตัวเองนะครับ
มีใครจะไปอยู่ดาวกับพี่ยินปะ
ไม่ไม่ใครอยากไปอยู่ดาวกับผมเปล่า
มันเป็นดาวฤกษ์นะ
เป็นดาวนาเมะอ่ะ
คือถ้าเราเข้าไปก็
ดาวแม็ก
หมดไหม อ้าวเงียบกันหมดเลยครับ ทำไมเงียบ
ก็รอรอรอฟังทฤษฎีอยู่
เอออ่ะสมมติพูดถึงเรื่องดาวพูดถึงเรื่องดาวหน่อยพี่วอ
อ๋อ ว้าว เรื่องดาวทำไมอ่ะ อ๋อเรื่องที่ทุกคนซื้อดาวให้ผมใช่ไหม
อ่ะ
เหรอ
ว่ามา
เออมันมันรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลย เป็นเรื่องที่เจ๋งมากเลยนะที่ คนคนหนึ่งจะมีแบบ ชื่อดาวเป็นของตัวเองอ่ะ
ถ้ามันจะเจ๋งกว่า
เหมือนเป็นนักล่าอาณานิคมดวงดาว
ถ้ามันถ้ามันเป็นถ้ามันมันเปลี่ยนของสากลโลกได้เลยผมบอกเลยโคตรเจ๋งจากดาวแบบ เอช วัน เอ็น วัน อะไรเงี้ย
อืม
แบบ
นี่คุณฝันแล้วใช่ไหม
เป็นเป็นดาวหยิ่น
เอชวันเอ็น วัน นั่นมันไข้หวัด
วอ
ไม่แน่นะอนาคตอ่ะ
นกป่ะ มันไข้หวัดนกหรือเปล่าวะ
ดาว เอช ไอ วี
เอออ่ะไม่ได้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 
เอช วัน เอ็น วัน
อ่ะอยากรู้สุดท้ายแล้วพูดขอบคุณดีกว่าเพื่อนๆยอดฟอร์ห้าแสนแล้วแล้วก็แบบ เอ็ม วี ที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้อ่ะเป็นวอก่อน
ผมเหรออ๋อก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ติดตามแมสซีรีส์ตอนเราจะจบไปแล้วแต่ก็ยังให้การสนับสนุน อย่างมากล้นมากจริงๆนะครับ ขนาดซีรีส์ขนาด เอ็ม วี เนี่ยยังโอ้โห ติดเทรนด์ประเทศอ่ะแล้วก็ยังติดเทรนด์โลกอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆอ่ะแบบ โอ้โหขอบคุณพวกคุณทุกคน
อ่ะงั้นไม่ต้องพูดอ่ะยีนต่อไปตายีน อย่าเพิ่งขำสิ
ก็นั่นแหละครับผมดีใจไป กับทุกๆคนด้วยทั้งแบบ ตัวผมตัวพี่เขาตัวอะไรเงี้ยตัวแฟนคลับด้วยเนาะที่ว่า อยู่กับเรา พูดทุกครั้งเลยว่าดีใจครับที่อยู่กับพวกเราจนจนแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะทำอะไรก็ ช่วยให้พวกเรา
support ตลอด
ติดเทรนด์ตลอดมันมันมันซึ้งใจมากนะครับมันแบบ ที่ผมไปไลฟ์วันนี้ผมยังติดเทรนด์ทำให้ผมรู้สึกว่า พวกคุณรักพวกเราจริงๆนะ
อืม
แบบเตงรักเราจริงๆนั่นแหละ
โอ้กำลังคิดว่าถ้าเราได้ออกอีเวนต์งานแรกอ่ะ อยากรู้พลังชาวดอมของ YinWar อ่ะ จะแบบกี่แสนล้านคน อยากแบบ
แสนล้านคนเลยเหรอพี่คนบนโลกนี้มันมีแปดพันกว่าล้านคน
ทุกคนจะถือธงมาเลยนะ ทุกคนจะถือธงมาคนละแบบคนละอันเลยแบบเขียนว่า YinWar แบบใหญ่ๆเลยแล้วแบบแบกธงกันมาเดินขบวนกันเลย เป็นขบวนพาเหรดกันมาเลยนะ
ทุกคนผมมีปอลอมีปอลอใน
อ่ะสุดท้าย
ใน เอ็ม วี นิดนึง
อ่ะยังไงยังไงแก้ตัวสิแก้ต่างแก้ต่าง
เรื่องลิปใช่ไหมฮะ เรื่องปากซีดนี่เออผมต้องบอกตรงว่า ได้มีการปรับเปลี่ยนกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็อยากให้
เจง มีการปรับแก้เยอะอยู่
อยากให้ทุกคน
enjoy
enjoy ครับผม คือตอนพวกผมสองคนได้เช็คเวอร์ชั่นแรกแล้วก็หนักหน่วงพอสมควรครับ
ใช่จริงๆแก้เยอะนะตัวเนี้ยหมดไปแบบสามหมื่นล้านอะเอ็มวีตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรทุกคนมันก็อาจจะให้ feeling แบบหม่นๆไงแบบหน่วงๆไงมันก็เป็นอีก feel นึงเปล่าผมก็คาดว่าอย่างนั้นนะครับ เขาบอกรอซีรีส์ยาวอยู่อ่ะเอาไปก่อนครับ
ก็ต้องดูเหนือพระรามก่อนไหม
รอรอดูเหนือพระราม
เพราะยิงกระวอไปโผล่ด้วยนี่เหนือพระราม
เอ้ยเหนือพระรามเอ้ยทุกคนผมลืมเลย N M of
อ่ะพี่วอยังไง
M End of Love ยังไม่จบนะทุกคนยังมีเหนือพระรามอยู่
เออ
เออลืมไปเลยว่ะ
ให้ให้โอกาสเขามีที่ยืนในสังคม
เรื่องเนี้ย
ที่เราจะจบแล้วแต่มันยังไม่จบไงยังให้โอกาสน้องเขาอยู่บ้าง ให้น้องผมได้เกิดหน่อยแหมเขา
ขิงเก่ง
เขาอุตส่าห์มีดาวดวงนึงเนี่ยนะมีดาวก็
เออ ดาวพร้อมเพย์เหรอ
ดาวพร้อมเพย์เป็นดาวพร้อมเพย์ได้ฉายแสงมาทุกคน
อยากจะให้เฉิดฉาย
อ่าอ่าอ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายขอบคุณหน่อยเร็วโทรศัพท์พี่หยินร้อนไม่ไหวอีกแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มกระตุกอีกแล้ว
เออโทรศัพท์ โทรศัพท์ผมเริ่มร้อนแล้วนะครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องแบบ ให้พี่หยินทำงานเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน อ่าอ่าขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งอาวอ
ก็ขอบคุณ ทุกคนมากเลยครับตั้งแต่แบบว่า เอ่อวันที่เราเอ้ยตอนที่เราไลฟ์เย็นนี้แล้วอะ โอ้โหพลังทุกคนมันสุดยอดจริงๆเลย ก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
มันเติบโตจริงๆนะตอนแรกๆที่ยอดไลฟ์แค่ สามพัน คนตอนนี้ก็คือจะเป็น สามหมื่น แล้วดีใจครับดีใจที่ทุกคนรักพวกเรา แล้วก็อย่าลืมรักน้องผมด้วยครับ ฝากฝากน้องผมด้วย นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเกลียดผมนะผมผมเพิ่งโดนชมไปอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้โดนด่าอีกเลย
ตอนนี้คือตอนนี้คือแฟนคลับทั้งสองบ้านเขาบอกว่าขอ Good Night Kiss พร้อมกันหน่อย กล้องหน้า ห้าสี่สามสอง พร้อมกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับร้อนแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะครับ